Big Grey Man หรือมนุษย์ร่างยักษ์สีเทา เป็นสิ่งมีชีวิตอันดุร้ายที่ว่ากันว่ามันคอยอาละวาดบนยอดเขาเบนแมคดุยที่สูงเป็นอันดับ2ในสกอตแลนด์ สิ่งมีชีวิตนี้รู้จักกันในชื่อ Am Fear Liath Mòr เช่นเดียวกับเยติจากเทือกเขาหิมาลัยและบิ๊กฟุตหรือซาสควอชที่เห็นในแถบแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกา ซึ่งสิ่งที่ทำให้มันน่ากลัวเป็นพิเศษคือลักษณะทางกายภาพที่ต่างจากสัตว์ท้องถิ่นทั่วไป โดยมีการบรรยายถึงความสูงของมันที่มากกว่า 10 ฟุต มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ ผมสั้น ไหล่กว้าง และแขนยาว รายงานการพบเห็นส่วนใหญ่จะพูดถึงเสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำก้อนกรวดดังกึกก้องตามหลังมา นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาคำอธิบายเกี่ยวกับการเผชิญหน้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ แต่ทางฝั่งของนักจิตวิทยาก็ได้เสนอทฤษฎีทางจิตที่เชื่อมโยงไปถึงภาวะผิดปกติที่เกิดจากความอ่อนล้าสะสมขณะปีนเขา สมองจึงได้สร้างภาพลวงตาและเสียงที่หลอนประสาทจนกลายเป็นปรากฏการณ์เผชิญหน้าแอมฟิเลสมอร์ในที่สุด สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ K9Variety Channel รวมคอนเทนต์บันเทิงแนวเรื่องแปลก เรื่องลึกลับ เรื่องหลอน และอาหารสมองมากมายสำหรับคุณ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็ฝากกดติดตามและกดรับการแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ ย้อนไปในปี 1890 จอห์น นอร์แมน คอลลีย์ นักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจที่มีชื่อเสียง ได้เดินทางสำรวจพื้นที่ห่างไกลบนยอดเขาเบนแมคดุย เมืองแครงกอม ซึ่งในขณะนั้นยังเป็นเขตรกร้าง และยังไม่ได้รับการสำรวจมาก่อน เมื่อเขาเดินทางเข้าใกล้จุดสูงสุดของยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ2ของสกอตแลนด์ ซึ่งมีความสูงประมาณ 4,296 ฟุต หรืออยู่ที่ราวๆ 1,309 เมตร เขาก็ต้องพบกับอุปสรรคคือหมอกหนาที่ปกคลุม ซึ่งทำให้วิสัยทัศน์การมองเห็นลดลงอย่างมาก และในขณะที่เขาเดินไปข้างหน้าแบบช้าๆ ท่ามกลางหมอกขาวอันน่าขนลุกที่โอบล้อมจนมองไม่เห็นเส้นทางรอบๆ เขาก็ต้องพบกับประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวสุดขีด หลังจากนั้นเขาก็ได้เก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว จนกระทั่งในอีก 35 ปีต่อมา จึงได้ยอมเปิดปากถ่ายทอดเหตุการณ์ในตอนนั้น ระหว่างการประชุมสามัญประจำปี 1925 ของแครงก้อมคลับ ตอนที่ผมกำลังเดินทางลงมาจากเนินหินบนยอดเขาท่ามกลางหมอกหนา ผมก็ได้ยินเสียงประหลาดที่ไม่ใช่เสียงฝีเท้าของตัวเอง มันเป็นเสียงเหมือนเท้าขนาดใหญ่ที่เดินกระทืบย่ำตามมาทุกๆ 2-3 ก้าว แล้วก็มีเสียงครืดคราด เหมือนกับว่ามีคนเดินตามหลังมาตลอด ซึ่งมันเป็นย่างก้าวขนาดใหญ่มาก แต่ละก้าวห่างกันประมาณ 3-4 เท่าของย่างก้าวผม แต่ก่อนที่สมองมันจะเล่นตลกมากไปกว่านี้ ผมก็ดึงสติตัวเอง แล้วบอกว่านี่มันเป็นเรื่องไร้สาระที่สุด และเพื่อความแน่ใจ ผมจึงพยายามตั้งใจฟังอยู่พักหนึ่ง แต่แล้วเสียงนั้นก็ยังดังตามมาอยู่ ผมจึงโฟกัสสายตามองหาสิ่งแปลกปลอมที่แฝงมาในม่านหมอก แล้วเสียงฝีเท้ายักษ์อันน่าขนลุกก็ดังอยู่ข้างหลังผม ด้วยความกลัวในตอนนั้น ผมก็รีบเดินเหวี่ยงแขนสเปะสปะ ฝ่ากองหิน และสายหมอกขาวโพลน เป็นระยะทาง 4-5 ไมล์ จนไปถึงป่ารอตทิเมอร์ชุส ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ผมก็ขอยืนยันว่ามีบางอย่างที่แปลกประหลาดบนยอดเขาเบนแม็กดุยอยู่แน่นอน และผมจะไม่มีวันกลับไปเหยียบที่นั่นอีกเป็นอันขาด แต่หลังจากที่คอลลี่ออกมาเล่าถึงประสบการณ์อันน่ากลัวในครั้งนั้น ก็มีนักปีนเขาอีกหลายคนที่ออกมายืนยันถึงสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวบนยอดเขาเบนแม็กดุย เขาได้รับจดหมายจากนักปีนเขาคนอื่นๆ ที่บรรยายถึงบางอย่างที่น่ากลัวที่มีรูปร่างสีดำขนาดใหญ่พุ่งเข้ามาหาพวกเขาขณะที่เดินฝ่าดงหมอกบนภูเขา ต่อมาจึงมีการขนานนามมันว่า Fear Liath หรือ Am Fear Liath Mòr หรือที่เรียกอีกอย่างว่า The Big Grey Man of Ben MacDhui แล้วต่อมาในปี 1943 อเล็กซานเดอร์ ทิวเนียน นักปีนเขาอีกคนก็ได้ออกมาแชร์เรื่องราวที่เขาอ้างว่าได้ยิงสัตว์ประหลาดด้วยปืนพกของเขาบนยอดเขาเบนแม็กดุย ซึ่งขณะนั้นหมอกลงหนามาก เขาจึงต้องลงมาตามเส้นทางเลียบทะเลสาบคอเรชาชาน ซึ่งเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินตามมาใกล้ๆ อเล็กซานเดอร์ก็นึกถึงเรื่องราวของศาสตราจารย์คอลลี่ขึ้นมาทันที เขาเพ่งมองเข้าไปในหมอกอย่างระมัดระวัง แล้วรูปร่างสัตว์ประหลาดก็ปรากฏขึ้นและพุ่งเข้ามา เขารีบชักปืนออกมาแล้วยิงไป3นัด จากนั้นจึงมุ่งหน้าสู่ภูเขาเกลนเดรี่ที่อยู่ห่างไปทางทิศตะวันตกทันที คำอธิบายลักษณะจากผู้ที่เคยเผชิญหน้ากับเจ้ายักษ์สีเทาตัวนี้ ว่ากันว่ามันมีขนาดค่อนข้างใหญ่และไหล่กว้าง ยืนตัวตรงเต็มที่และสูงกว่า 10 ฟุต มีแขนโบกยาว ยังมีรายละเอียดของสีผิวสีมะกอก หรือมีขนสั้นสีน้ำตาลปกคลุม จุดที่พบกับมันส่วนใหญ่จะอยู่ในบริเวณที่สูง หรือส่วนยอดของภูเขาเท่านั้น มันจะปรากฏตัวใต้เส้นขอบฟ้าใกล้กับเส้นทางผ่านและริกดรูที่เหล่านักปีนเขาต่างหวาดกลัวเพราะสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของมัน ในบางครั้งมันก็ทำให้พวกเขาเกือบสติแตกถึงขนาดต้องวิ่งไปที่ขอบหน้าผาอันตรายจนเกือบตกลงไปในเหวลึกด้านล่างเลยทีเดียว แน่นอนว่าเรื่องราวนี้กระตุ้นความอยากรู้ในหมู่ fanboy และ fangirl ของตำนานสัตว์ตีนโตลึกลับสุดโรแมนติกในอีกฟากโลกนั่นคือบิ๊กฟุตและซัสเควสนั่นเอง ไม่ว่าการได้ยินเสียงและการพบเห็นมันอาจเชื่อมโยงไปถึงปรากฏการณ์ทางจิตหรือการมองเห็นภาพลวงตาก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนนั่นก็คือมีคนกลุ่มหนึ่งที่ตั้งใจปีนเขาขึ้นไปบนภูเขาอันน่ากลัวนี้เพื่อหวังจะได้พบกับประสบการณ์เผชิญหน้าเจ้ามนุษย์ยักษ์สีเทาแห่งเบนแม็กดุยด้วยการถูกมันสะกดรอยตามหรือแม้แต่วิ่งไล่กวดพวกเขาผ่านหมอกดูสักครั้ง แม้จะมีรายงานการเผชิญหน้ากับ Big Grey Man หลายครั้งแต่หลักฐานที่จับต้องได้ที่ยืนยันการมีอยู่ของมันกลับมีเพียงแค่ภาพถ่ายรอยเท้าที่ผิดปกติไม่กี่ภาพดังนั้นหลักฐานส่วนใหญ่จึงอาศัยเพียงความน่าเชื่อถือของพยานที่เห็นเหตุการณ์เท่านั้นไม่เคยมีรูปถ่ายของมันแม้แต่รูปเดียว แม้ว่าช่างภาพจอห์นเอเรนนี่ที่พบรอยเท้าหลายชุดในหุบเขาสเปรย์แห่งเทือกเขาเบนแม็กดุยซึ่งมีความยาว 19 นิ้วและกว้าง 14 นิ้วแล้วเมื่อภาพเหล่านี้ถูกตีพิมพ์ในหนังสือหลังจากนั้นก็มีการวิเคราะห์และยืนยันว่าเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดจากหิมะที่ถูกกัดเซาะเท่านั้น ความเห็นในทางวิชาการอีกมุมจากนักจิตวิทยาเสนอทฤษฎีภาพลวงตาหรือจินตนาการที่เกิดจากสิ่งเร้าตามธรรมชาติซึ่งต้นเหตุมาจากความเหนื่อยล้าและความเครียดที่สะสมจากการปีนเขาเป็นเวลานานเมื่อคลื่นอินฟราซาวด์หรือเสียงความถี่ต่ำซึ่งเกิดจากลมที่ลอยเข้าสู่ระบบประสาทการรับเสียงก็สามารถทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจและวิตกกังวลซึ่งอาจเชื่อมโยงกับการพบเห็นสิ่งเหนือธรรมชาติด้วยก็เป็นได้ ภาพลวงตานี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ Brocken Spectre ซึ่งเป็นคำอธิบายที่ฟังดูน่าเชื่อถือกับปรากฏการณ์ Big Grey Man Brocken Spectre หรือ Mountain Spectre สามารถเกิดขึ้นได้ในสภาวะบรรยากาศที่เหมาะสม เช่น เมื่อดวงอาทิตย์อยู่ในมุมที่เหมาะเจาะ และสาดแสงมาที่ตัวนักปีนเขา ก็จะทำให้เกิดเงาสะท้อนรูปร่างมนุษย์ที่ทอดไปยังก้อนเมฆที่อยู่รอบๆ ทำให้เกิดภาพลวงตาของเงาร่างคล้ายมนุษย์ยักษ์ที่มีวงแหวนสีรุ้งห่อหุ้มตัว ย้อนกลับไปในปี 1791 ในนิยายของเจมส์ฮอว์กนักประพันธ์ชาวสกอตแลนด์ ได้บรรยายฉากการเผชิญหน้าของตัวละครในเรื่องกับบร็อกเคนสเปกทรีแห่ง Ben Macdui ว่าร่างดำทะมึนขนาดยักษ์ที่สูงอย่างน้อย 30 ฟุต ได้ปรากฏอยู่ใกล้กับผมมาก ผมรู้สึกประหลาดใจและหวาดกลัวจนมือไม้อ่อน แต่แล้วความกลัวนั้นก็เริ่มลดลงเมื่อได้สังเกตเห็นว่าร่างนั้นทำท่าทางเหมือนกับผม จึงตระหนักว่ามันเป็นเพียงเงาของตัวเองเมื่อเขาถอดหมวกออก เช่นเดียวกันกับในกรณีของสมิธนักปีนเขาชาวอังกฤษที่กล่าวว่าเขาสังเกตเห็นเงาตัวเองที่ทอดยาวเหมือนบร็อกเคนสเปกทรีข้ามม่านหมอกบนเทือกเขา Ben Macdui เช่นกัน บร็อกเคนสเปกทรีตั้งชื่อตามภูเขาในประเทศเยอรมนี มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ทำมุมต่ำทอดลงบนร่างของบุคคลทำให้เงาของเขาพาดผ่านขึ้นไปบนเมฆหรือหมอกที่ทอดต่ำ อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่ว่าการพบเห็นยักษ์สีเทาจะเกิดจากภาพลวงตาทั้งหมดและความรู้สึกตื่นตระหนกและเสียงฝีเท้าก็ยังไม่สามารถหาคำอธิบายได้ ในงานหลายๆชิ้นได้อ้างว่ามีการเผชิญหน้ากับแอมฟิเลสมอร์บนยอดเขาอีกหลายแห่ง ทั้ง Isle of Skye เกาะที่ใหญ่ที่สุดและอยู่เหนือสุดของหมู่เกาะหลักในเฮอร์ไบรส์ของสกอตแลนด์และไซต์อื่นๆที่ถูกพบทั้งเบนาชีที่อยู่ใกล้กับอาเบอร์ดีนและเกรนสตาฟาราบนเส้นทางของออลเอนิสมุย นอกจากนี้มันยังปรากฏตัวในอังกฤษและเวลส์จนสร้างความหวาดกลัวให้กับเหล่านักปีนเขาอีกด้วย สำหรับคอการ์ตูนดังอย่างวันพีซคงจำฉากฉากหนึ่งในภาคเกาะแห่งท้องฟ้าสกายเปียที่มีเงาร่างยักษ์โผล่มาต่อหน้าเรือของลูฟี่ ซึ่งตัวผู้เขียนอย่างอาจารย์โอดะก็ยืนยันว่านี่คือปรากฏการณ์ Brocken Spectre เช่นกัน เป็นยังไงบ้างครับ คอนเทนต์ที่เลือกมาฝากกันใน EP นี้ ถูกใจกันไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมหาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังอีก ก็บอกได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ในตอนท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดรับการแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ อีกมากมายในตอนหน้าด้วยครับสำหรับ EP นี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ